กลับมาติดตามกับช่วงแก้ประเด็นนะครับงานใหญ่รออยู่ปลายเดือนนี้จริงๆไม่กี่วันละนะ
ไม่กี่วันอีทึ่งแล้ว
2-3 วัน2วันได้นะครับสำหรับงานการแข่งขันเรือใบนานาชาติสมุยรีกัตต้า
อืม ค่ะ
2567 นะครับ
นั่นแหละค่ะเมื่อที่บอกเลยค่ะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยคึกคักแน่นอนค่ะเพราะว่ามีเรือใบที่เข้าร่วมแข่งขันนั้น10ถึง15ลำค่ะคนที่แข่งใน200ว่าคนแล้วมาจาก15ประเทศทั่วโลกด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ อืม อืมงานใหญ่นะ
แต่ว่ากิจกรรมนี้จะมีอะไรกันมั่งวันนี้ค่ะเราจะสัมภาษณ์ผู้ร่วมรายการเราผ่านระบบซูมค่ะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะมาแลงกับคุณวรสิทธิ์พ่องคำพันธ์ค่ะผู้บริหารเครือโนรากรุ๊ปคณะกรรมการจัดการแข่งขันสมุยรีกัตต้า 2567 นั่นเองนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ตั้มได้ไหมคะ
ท่าน ทั้งสองท่านครับ ได้เลย <laughs> ง่ายๆครับผม
<laughs> ค่ะพี่ตั้มก่อนอื่นเลยค่ะให้พูดถึงวัตถุประสงค์ค่ะในการจัดกิจกรรมการแข่งขันเรือใบนานาชาติสมุยรีกัตต้า
<laughs> ครับผม
2567 สักนิดนึงค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเกาะสมุยเนี่ยเรา เป็น กายภาพเป็นเกาะนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันกีฬาประเภทใดก็ตามเนี่ยถ้าอิงในเรื่องของการแข่งขันทางทะเลเนี่ย ก็จะถือว่าสมุยจะมีศักยภาพในการจัดการแข่งขันได้ดี เห็นได้ว่าสมุยริกัตต้านะครับจุดประสงค์ของเราคือต้องการที่จะ นำนัก เดินเรือระดับโลกนะครับ เพราะว่าพวกนี้นี่มีการมีต่อหัวนี่มีค่าใช้จ่ายสูงมาก เรือแต่ละลำที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยต้องใช้เวลาถึงเดือนหนึ่งนะครับที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศนั้นๆแล้วก็มีลูกเรืออีกลำหนึ่งเกือบ20คน
อืม ค่ะ
ถ้าหมายถึงว่าตอนนี้เรามี15ลำเนี่ยเรามีเกือบ200คน
อืม
ฉะนั้นงานนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นงานใหญ่มาก ท่านพิธีกรทั้งสองท่านนะครับจะเห็นได้ว่า ชื่อ การแข่งขันเนี่ย ถ้ามันมีชื่อการแข่งขันคำว่าสมุยนำหน้าเนี่ยแล้วก็เป็นริกาต้าที่เป็นการแข่งขันเรือใบระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ชื่อเสียงของเกาะสมุยเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งอื่นใดเลยครับก็คือพยายามดึงดูดนักท่องเที่ยวจากการแข่งขันกีฬาเรือใบ ซึ่งเป็นกีฬาทางน้ำที่เหมาะกับกายภาพที่สุดของเกาะสมุยครับ
ค่ะ
และครั้งนี้น่า
ครับผม
จะทำให้เม็ดเงินเกิดขึ้นในสมุย มากแน่นอนเพราะเฉพาะแค่ลูกเรือญาติพี่น้องที่เดินทางเข้ามาหรือแม้กระทั่งคนที่สนใจเรื่องเรือเนี่ยในประเทศไทยมีเป็นจำนวนมากนะครับเพราะนั้น ผมว่าการจับจ่ายใช้สอยจะ กระตุ้นในช่วง low season ในช่วง green season ของเกาะสมุยครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เรารู้แล้วว่าสมุยเนี่ยเรามีดีอะไรนะครับแต่ว่าทำไมเขาถึงเลือกให้สมุยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับผมพี่ตั้มครับ
ผมว่า ถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์นะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 21 เขามั่นใจครับเพราะว่า 20 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย การจัดการแข่งขันก็ประสบความสำเร็จ มาตลอดนะครับแล้วก็มีนักเดินเรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเกาะสมุยมากนะฮะในช่วง 20 ครั้งที่ผ่านมาอาจจะมีติดขัดบ้างในช่วงของโควิดนะครับ แต่ว่าผมมั่นใจนะครับว่าเกาะสมุยเนี่ย สามารถที่จะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ สร้างรายได้ให้กับคนที่เกี่ยวข้อง การจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราก็จะ บริเวณหาดเฉวงนะครับโรงแรมบีชรีสอร์ทแอนด์สปา
ค่ะ
แล้วก็เราค่อนข้างที่จะคึกคักมากนะฮะในปีนี้มีหลายท่านก็โทรมาสอบถามวันเวลาการแข่งขัน กันยังไงนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อยากจะเข้ามาร่วมงานซึ่งผมเข้าใจว่า วันที่ 26 ที่ งานจะดำเนินเนี่ยนะครับงานจะเริ่มเนี่ยก็จะมีผู้ชมหลั่งไหลเข้ามาชม การแข่งขันเรือใบระดับโลกนะครับผมขอย้ำอีกครั้งเป็นระดับโลกแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นคำถามเดียวกับที่พี่ตั้มโดนถามบ่อยๆนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้เราจะเริ่มวันที่เท่าไหร่แล้วก็การแข่งขันของเราอะค่ะมีทั้งหมดกี่สนามจัดในพื้นที่ไหนบ้างคะพี่ตั้ม
การแข่งขันจะเริ่ม register นะครับการแข่งขันมี
ค่ะ
นักเรือใบทั้งหมดเนี่ยจะต้องลงทะเบียนในวันที่ 25 26 ก็จะเริ่มการแข่งขันเราก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ท่านทราบอยู่แล้วครับท่านรัฐมนตรีเดินทางมาเปิดด้วยตนเองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เดินทางมาเปิดการแข่งขันด้วยตัวเองเพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น 26 27 28 29 30 31 พฤษภาแล้วก็วันที่ 1 ก็จะเป็นวันประกาศผลการแข่งขันนะครับมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศแล้วก็ปิดการแข่งขันในวันที่ 1 ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
สนามการแข่งขันก็แน่นอนครับสนามเดียวฮะ
อืม
ครั้งนี้ก็ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับว่าก็จะมีวิวทิวทัศน์ของ เกาะแก่งเข้ามาเกี่ยวข้องเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าน่าจะสนุกสนานนะครับก็ ตอนนี้ก็มีการสำรวจผมก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นกันจนกระทั่งเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องมีการประชุมกันนะครับ
ค่ะ อืม
พรุ่งนี้ก็ต้องดูว่า ฟ้าฝนมันจะเป็นใจหรือเปล่าจาก
อืม
การจัดเวทีอย่างไรอะไรอย่างต่างๆเนี่ยนะครับก็พยายามจะทำให้ยิ่งใหญ่ที่สุดวันครั้งนี้เราอยากจะทำให้มันเป็น
ค่ะ
limited edition หน่อยก็คือหมายถึงว่าทำให้มัน ยิ่งใหญ่หลังจากที่โควิดเนี่ยอาละวาดพวกเราไปหลายปี ก็อยากให้สมุยเนี่ยคึกคักด้วยการแข่งขันกีฬาเพราะว่าทางรัฐบาลก็พยายามที่จะบอกว่าเป็น
ค่ะ
sport tourism นะครับสมุยก่อนสมุยนอกจากมีเรือใบแล้วยัง มีคิวที่จะมีการแข่งขันอีกหลายเรื่องนะครับหลายอย่างเลยครับผม
ค่ะ อ่าก็
ครับ
ช่วยกันลุ้นให้ฟ้าฝนเป็นใจในช่วงนี้สักหน่อยนึงนะคะพี่ตั้ม
ครับผม ครับ
ค่ะ
ต้องบนบานศาลกล่าวนะครับช่วยด้วยนะทั้งสองท่านช่วยกันบนบานศาลกล่าวเนี่ยนะครับอยากให้งานที่ราบรื่นนะครับไร้ฝน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็กิจกรรมครั้งนี้เหมือนที่พี่ตั้มบอกเป็นงานใหญ่จริงๆค่ะเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานไหนบ้างคะที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณหน่วยงานแรกเลยครับเนี่ยครับช่อง 11 เลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
กรุณาเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ข่าวนี้ คนใต้นะครับชอบเรือใบชอบเรือมาตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่สมัยเก่าแก่แล้วนะครับเพราะว่าเรามีกายภาพทางทะเล เพราะฉะนั้นการแข่งขันเรือใบซึ่ง แน่นอนครับว่าแต่ละท่านที่มานี่เรือแต่ละลำเนี่ยมูลค่า200เหรียญ300เหรียญ US ดอลลาร์
อืม
บางลำก็มีถึง500เหรียญ US ดอลลาร์ลองเอา36คูณเข้าไป
ค่ะ
นะฮะแล้วคนที่เดินทางเข้ามาล้วนแล้วแต่เป็นมหาเศรษฐี ซึ่งสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ผู้ติดตามโอ้ผมว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากเลยนะครับ
อืม
ผมมีหน่วยงานที่สำคัญอีกหน่วยงานหนึ่งต้องขอขอบคุณคุณเก๋ด้วยซึ่งเป็นผอ.ของสมุยรีกัตต้านะครับก็มีท่าน รัฐมนตรีจะเดินทางมาด้วยรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมถึง แขก VIP ทั้งหมดที่เกาะสมุยนายกเทศมนตรีเกาะสมุย แล้วก็มีนายกสมาคม ส่งเสริมการท่องเที่ยว นายกสมาคมโรงแรมภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ โอ้แล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติในเกาะสมุยเนี่ยวันนั้นก็ มีแสนสมุยมีแสนคนก็อยู่ที่นี่สัก 50,000 นะครับ
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
ครับผมพี่ตั้มครับสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เราคิดว่าเนี่ยกระตุ้นได้อย่างแน่นอนเลยแต่ว่าผมอยากให้พี่ตั้มลงรายละเอียดสักนิดนึงนะครับคาดว่ามันจะไปกระตุ้นในส่วนไหนของการท่องเที่ยวสมุยบ้างครับผม
อันดับแรกเรื่อง accommodation ครับเรื่องห้องพัก
ค่ะ
ครับ
นะฮะอันดับที่2เนี่ยนะครับก็เรื่องสำคัญมากนะครับเรือทุกลำที่ลอยลำมาเนี่ยต้องมีคนไปดูแล มีคนไปดูแลเพราะว่าเรายังขาดในเรื่องของท่าเรือยอช
ค่ะ
ซึ่งผมจะต้องพูดกันต่อไปนะครับว่าจะขอสนับสนุนกันยังไง
อืม
อันดับที่3การจับจ่ายใช้สอยอย่างที่ผมบอกครับเพราะ พวกนี้ครับกับกำลังซื้อสูงมาก ทานอาหารก็ต้องทานอาหารดีๆนะฮะ แล้วในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันทั้งหมด ห้องพักไม่ว่าจะห้องพักอาหาร entertainment ต่างๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วทางอ้อมของทางตรงเนี่ยก็คือการแข่งขันแต่ว่าทางอ้อมเนี่ยนะครับก็เป็นรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาดู
ค่ะ
อืม
แล้วก็นักท่องเที่ยวในอนาคตนักท่องเที่ยวที่เขาเห็นภาพปรากฏการณ์ต่างๆของเรือใบการแข่งขันเรือใบต่างๆเนี่ยก็จะเป็นผลพลอยได้ที่จะมีรายได้เข้ามาจากการท่องเที่ยว ทุกรูปแบบไม่ว่าการเดินตั้งแต่การเดินทางเข้ามานะฮะจนกระทั่งการใช้จ่าย ใช้สอยต่างๆเนี่ยจับจ่ายใช้สอยต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้ทุกรูปแบบในเกาะสมุย
ค่ะ
นะฮะในมุมของเกาะสมุยเพราะว่าหนึ่งนะฮะ พักต้อง7วันนะครับแล้วก็เขาต้องมาก่อนล่วงหน้า2วัน
ค่ะ
แล้วก็กลับอีก2วันก็รวมแล้วเนี่ยรวมก็เป็นเกือบ2อาทิตย์2อาทิตย์การจับจ่ายใช้สอยแน่นอนครับ คนประมาณสัก1,000คนที่เข้ามาเนี่ยต่อหัวเนี่ยเราคิดคำนวณต่างๆแล้วเนี่ยบวกไปเนี่ยนะครับ ก็ผมว่าน่าจะหลายล้านนะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ยเราอาจจะคาดคะเน
อืม ค่ะ
ไม่ได้อย่างชัดเจนแต่สิ่งที่ผลที่จะตามมาในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยผมว่ามันเป็นผลมหาศาล
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นผลพลอยได้ของการท่องเที่ยว อย่างจริงจังเลยนะฮะว่าการแข่งขันคำว่ารีกัตต้าเนี่ยไปใช้ที่ไหนเนี่ยเขาถือว่าเป็นการแข่งขันเรือใบระดับโลกจริงๆ
ค่ะ
21 ครั้งเนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าสมุยเนี่ยมันเหมาะกับการแข่งขันเรือใบ รวมถึงกีฬาทางน้ำไม่ว่าจะเป็นไตรกีฬาที่เราเคยแข่งขันครับโดยการนำนักกีฬาจากแอมบรองประเทศฝรั่งเศสเนี่ยแล้วก็นักกีฬาทั่วโลก
ค่ะ
มาจัดการแข่งขันที่สมุย นะครับ
ค่ะ ระยะเวลาในการแข่งขันหลายวันอยู่เหมือนกันนะคะพี่ตั้มตั้งแต่ 26 ไปจนถึงพิธีปิดวันที่ 1 มิถุนายน ให้พูดถึงไฮไลท์ของกิจกรรมนี้หน่อยค่ะว่าที่เด็ดๆที่ไม่ควรพลาดเลยคืออะไรคะพี่ตั้ม
ครับผม ถ้าใครเป็นแฟนขาประจำของเรือใบเนี่ย เขาก็จะนำเรือออกไปดูเพราะว่าการแข่งขันไม่ได้แข่งขันกันที่ฝั่งนะครับ
ค่ะ
เรือใบไปดูกันตอนที่เขาแข่งขันกัน ในทะเล แต่ว่าครั้งนี้ เรามีทะเลเราอาจจะมีเกาะแก่งเข้ามาเกี่ยวข้องให้เห็น
ค่ะ
สวยๆในภาพกล่องถ้าเราถ่ายภาพจากข้างนอกเข้าไป จากทะเลลงไปก็จะเห็นชายฝั่งแต่ครั้งนี้เราจะถ่ายทั้ง จากทะเลแล้วก็ลงถึงชายฝั่งแล้วก็จากชายฝั่งเนี่ย
อืม
ไปถึงทะเลนั่นหมายถึงว่าเราจะมีสองมุมมองให้ชัดเจน
ค่ะ อืม
จะมีโดรนนะครับ มีโดรน ถ่ายภาพทางสูง นะฮะแล้วก็
ค่ะ
คนที่ดูเรือใบเป็นเนี่ยการให้คะแนนอะไรต่างๆเขาจะเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่คนสมุยเนี่ย หลายท่านก็มีเรือส่วนตัวก็อยากจะชักชวน ให้ไปด้อมๆมองๆนะครับวนๆอยู่แถวที่เขาแข่งเรือนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการแข่งขันที่สนุกสนานคนที่ชอบ เรื่องกีฬาเรือใบผมว่าเขาทราบ วิธีการแข่งขันการนับคะแนนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจครับ ดูนะฮะเรือ ดูจากภาพ เรือ
ค่ะ
ระดับของเรือใหญ่ๆเลยนะครับแล้วคิดดูว่าไอ้กลางใบอยู่เกาะสมุยก็มีนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ชายหาดเขาเห็นอยู่เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่สร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวครับ
อืมนะคะ
ครับผม
น่าสนใจมากๆกันเลยทีเดียวค่ะพี่ตั้มเพราะฉะนั้นท้ายสุดนี้ค่ะอยากจะให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะมาร่วมกิจกรรมนี้ของเราเยอะๆแล้วก็ให้ชาวสมุยได้เป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยค่ะพี่ตั้มเชิญเลยค่ะ
เรามีเรือใบมาแข่งปีละครั้งนะครับผมอยากเชิญชวนพี่น้องชาวสมุยเป็นเจ้าภาพที่ดีอันดับแรกก่อนนะครับสอง ถ้าใครมีโอกาสใครมีความสามารถในการเดินทางเข้าไปดูการแข่งขันกลางทะเลได้หรือมาร่วมพิธีเปิดนะฮะแล้วก็รวมถึงอีก7วันที่มีการแข่งขันเนี่ยก็สามารถเข้ามาชม นะฮะตอนเย็นก็สามารถเดินทางเข้าไปชมที่โรงแรมโนราบีชรีสอร์ทได้ นะฮะเราจะมีพิธีการแจกรางวัลผู้ชนะเลิศแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละวันเนี่ย เวลาประมาณสัก 5:30 ถึง 6 โมงเย็น ผมก็อยากให้พี่น้องชาวสมุยนี่ตื่นเต้นกับการแข่งขันครั้งนี้เหมือนผมนะฮะ เฝ้ารอมาทุกปีพอเวลามีการแข่งขันเรือใบแต่ละครั้งเนี่ยดูจริงๆผมเมื่อก่อนเคยดูไม่เป็น หลังๆนี่มีโอกาสได้เข้าไปดูได้เข้าไปสังเกตการณ์นะครับว่ามันสนุกอีกแบบหนึ่งฮะเหมือนกับคนที่ชอบเล่นฟุตบอลหรือกีฬาประเภทอื่นๆ แล้วครั้งนี้มากันเยอะ ครั้งหนึ่งเลยนะครับนั้นก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องชาวสมุยเรียนเชิญผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาเรือใบตั้งหน้าตั้งตารอเลยครับ7วันเริ่มตั้งแต่วันที่26จนถึงวันที่1มิถุนายน นะครับ
ค่ะ
อย่าพลาดนะครับครั้งนี้ผมมั่นใจนะครับว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ผมจะเป็นการประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลก ผมอยากให้นักแล่นเรือใบหรือนักท่องเที่ยวได้เห็นความสวยงามของเกาะสมุย นะครับเราพี่น้องนะพี่น้องชาวสมุยด้วยกันเองเนี่ยขอความกรุณานะครับช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีอีกครั้งหนึ่งช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ดูแล
ค่ะ
นักกีฬากลุ่มนี้ให้ดีที่สุดและเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่สุดครับความพร้อมครั้งนี้เป็นความพร้อมของทุกคนขอเรียนเชิญนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณพี่ตั้มมากเลยค่ะขอให้เป็นอีกปีหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ตั้มค่
ฮะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณทุกท่านเลยครับขอบคุณช่อง 11ด้วยนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ ค่
ครับผม
ครับ
ะ